จะสาธิตการผสมยา 2 ชนิด โดยผสมยาออกฤทธิ์สั้น 5 ยูนิต กับออกฤทธิ์ปานกลาง 10 ยูนิต ขั้นตอนแรก ดูดยาในปริมาณที่จะต้องการใช้สำหรับออกฤทธิ์ปานกลาง 10 ยูนิต แอลกอฮอล์เช็ดที่จุกยาง อัดลมลงในยาที่ออกฤทธิ์ปานกลาง ถอนเข็มออก ดูดลม 5 ยูนิตสำหรับยาออกฤทธิ์สั้น อัดลมลงในขวดน้ำใส ยกขวดขึ้น ค่อยๆดูดยาในปริมาณที่เราอัดลมลงไป 5 ยูนิต ถอนเข็มออก ใช้เข็มเดิมปักลงไปในยาออกฤทธิ์ปานกลาง ดูดยาในปริมาณที่เราอัดลมลงไป 10 ยูนิต รวมกับยาออกฤทธิ์สั้นอีก 5 ยูนิต รวมเป็น 15 ยูนิต ค่อยๆถอนเข็มออก นี่คือปริมาณยาที่เราจะใช้ บริเวณที่ฉีดยา แนะนำให้ฉีดที่หน้าท้อง ต้นขาหรือหลังแขน แอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่จะฉีด ปักเข็มลงไปตรงๆ 90 องศา ค่อยๆเดินยาช้าๆ พอเดินยาจนสุดแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถอนเข็มออก แล้วปิดฝา เก็บไซริงค์นำเข้าตู้เย็นคู่กับยา สามารถใช้ซ้ำได้อีก1ครั้งก่อนทิ้งในภาชนะปิด